คลิปนาทีตำรวจบุกตลาดบางบอนพบสิ่งผิดปกติเอาจริงลุยทุกวันตามจับพม่าเถื่อนสะเทือนความมั่นคงภัยของชาติ ถือว่าเป็นการบุกครั้งสำคัญสี่ตลาดใหญ่ค่ะย่านบางบอนบางขุนเทียนบรรยากาศค่อนข้างเงียบผิดปกติ เจ้าหน้าที่ตำรวจเอาจริงสั่งบุกทุกวันหวังทลายพม่าเถื่อนสะเทือนความมั่นคงเรียกได้ว่าตามติดเรื่องแรงงานเถื่อนแบบกัดไม่ปล่อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับนายอัครวุฒิไกรศรีสมบัติประธานกลุ่มอาชีวะราชภักดีหรือเต้อาชีวะค่ะพร้อมด้วยในวันอยู่บำรุงค่ะโดยล่าสุดนี้ก็ได้ร่วมมือกันกับทางเจ้าหน้าที่นะคะในพื้นที่บุกสี่ตลาดใหญ่ย่านบางขุนเทียนซึ่งก็เป็นจุดศูนย์รวมใหญ่ของแรงงานต่างด้าวค่ะทั้งถูกกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยเพื่อปฏิบัติการกวาดล้างแรงงานต่างด้าวเถื่อนค่ะและจากบรรยากาศที่ทางด้านของผู้สื่อข่าวภาคสนามของ The Critic นะคะได้ลงพื้นที่ก็พบว่าพื้นที่ในตลาดเนี่ยค่อนข้างเงียบค่ะแล้วก็มีแรงงานต่างด้าวเป็นจำนวนไม่มากนักนะคะซึ่งก็น่าสนใจค่ะว่าสินค้าแล้วก็ป้ายที่ติดตามร้านค้านะคะต่างก็เป็นภาษาพม่าค่ะแสดงให้เห็นว่าต้องการที่จะสื่อสารกับชาวพม่านะคะคนพม่าจำนวนมากค่ะแต่ในวันนี้นะคะวันที่เจ้าหน้าที่ลงเนี่ยกลับไม่ค่อยพบเจอแต่อย่างใดค่ะโดยทุกอย่างนะคะก็เป็นไปด้วยความสงบค่ะมีการเข้าไปตรวจค้นทุกจุดนะคะซึ่งไม่ได้พบสิ่งผิดปกติใดๆค่ะแรงงานทุกคนก็เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยในขณะที่ทางด้านของพันตำรวจโทจารุกิติพัฒน์สุขยิ่งนะคะรองผู้กำกับสืบสวนสน.บางขุนเทียนประกาศชัดเลยค่ะว่าตอนนี้จะลงตรวจทุกๆวันนะคะ
เถื่อนไม่มี
อืม
แล้วล็อกทุกล็อกเป็นของไทยหมด
ทีนี้หลายๆทีนี้หลายๆคนเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าแล้วในการตรวจกวดขันของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการลงพื้นที่มาตรวจตลาดเนี่ย
คนต่างด้าวที่ที่ผิดกฎหมายไม่เอาไม่เอา
นานแค่ไหน
อ่า
เดือนเดือนละเดือนละประมาณกี่ครั้ง
เกือบทุกวันครับ
ทุกวัน
อ่าบกก็แจ้งเดือนละสองครั้งแต่ของบางขุนเทียนเนี่ยตอนนี้เกือบทุกวันเลย เกือบทุกวันเลยมาลงทุกวันเลยมาลงทำ
อืม
ไอ พี บี อะครับ ไอ พี บี หมายถึงว่าทำเก็บข้อมูลทั้งตลาดให้ครบทั้งสี่ตลาดห้าตลาดทั้งเป็นตลาด ฝั่งโน้นอีกฝั่งตะวันตกตะวันออกตอนนี้ตลาดก็คือจัดระเบียบให้ให้ให้เคร่งครัด
อืม อืมแต่สำหรับตลาดแห่งนี้ก็คือเป็นโมเดล
อ่าถูกต้องครับพอเราทำอย่างนี้ระบบนี้ถูกต้องแล้วทีนี้เราก็ใช้พื้นฐานแบบนี้แหละว่าใครเข้าใครออกต้องแจ้งรู้ข้อมูลรู้ว่าเขามีรอยสักตรงไหนทำงานอยู่ที่ไหนมีแอปธนาคารไหมอ่า
อืม
ตำหนิรูปพรรณเขาเป็นยังไง เราสามารถ ทราบตัวบุคคลได้ทันทีเวลาเขาก่อเหตุอาชญากรรมอะไรเนี่ย เราสามารถตามข้อมูลได้ทันที
อืม
แล้วก็สามารถตามจับได้ทันที
แล้วคิดว่าตลาดต่อไปที่จะเป็นโมเดลต่อจากตลาดนี้คือตลาดไหนคะ
ก็คือตลาดในเหลียง
ตลาดในเหลียง
ครับ ตีตลาดเลยตลาดในเหลียงเสร็จตลาดในเสงเสร็จตลาดเอกชัยต่อตลาดเอกชัยต่อ ข้ามฝั่งไปตลาดศิริชัยต่อครับ
อืมค่ะ
อยู่ในแฟ้ม
อยู่ในแฟ้มแล้ว
หมดเลยข้อมูลอะไรนี่อยู่ในแฟ้มหมดเลยล็อกทุกล็อกใครเป็นเจ้าของอยู่ในแฟ้มหมดเลย
คาดว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ถึงจะทำให้เป็น
ก็ คงเป็นเดือนครับ เพราะว่าแต่ละล็อกแต่ละล็อกที่สำรวจนี่ก็มากพอสมควรในการกรอกข้อมูลให้ได้รายละเอียดมากที่สุด
อ่า คิดว่าเอ่อตลาดบางบอนจะเป็นโมเดลในการกวาดล้างตรงนี้ได้ของประเทศพี่คิดว่าพี่จะใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
หมายถึง
ก็คือว่า
และจากเมื่อวานนี้นะคะที่ได้นำเสนอไปแล้วนะคะก็มีเรื่องที่มีหัวโจกชาวพม่าค่ะออกมาเตือนนะคะว่าเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ในวันที่เจ็ดซึ่งก็คือวันนี้นั่นเองนะคะโดยจะเข้าตรวจหลายตลาดในย่านดังกล่าวค่ะทำให้น่าสงสัยค่ะว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยอาจจะหลบซ่อนหรือไม่นะคะอันนี้ไม่ทราบได้ค่ะทั้งนี้ทางด้านของเต้อาชีวะก็ได้ออกมาประกาศชัดค่ะบอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่าพวกผมจะมาอีกวันไหนหลบให้ได้ทุกวันพร้อมทั้งยังชื่นชมเจ้าหน้าที่นะคะในการปฏิบัติหน้าที่นะคะแล้วก็ยังตำหนิไปถึงคนที่ต่อว่าเจ้าหน้าที่ที่รับสวยด้วยค่ะ
ลงพื้นที่มา
อ่ะ ขอพูดอย่างนี้
อืม
ถามว่าพม่ารู้ตัวหรือไม่ แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายรู้ตัวหรือไม่
อืม
รู้จักเขียนเสือให้วัวกลัวไหม
อ่ะ
รู้จักไหม การเขียนเสือให้วัวกลัวคุณไม่รู้หรอกอีกวันไหนผมจะมาลง
อืม
คุณหลบผมวันนี้พรุ่งนี้ผมอาจมาใหม่ก็ได้ คุณหลบได้ทุกวันหรือเปล่าล่ะ
อืม
มีวิธีเดียว ที่พวกที่ผิดกฎหมาย จะอยู่ในผืนแผ่นดินไทยได้ กลับไปทำมาให้ถูกกฎหมาย
อืม
ง่ายไหม อย่างน้อยๆเราก็เห็น action ของเจ้าหน้าที่
อืม
อย่างน้อยๆเราก็เห็น action ของภาคประชาชน ถ้ามี action และทุกคนแม่ให้ความร่วมมือ มันจะเป็นไปได้หรือไม่ที่ประเทศเรามันจะเข้าอยู่สู่ระเบียบที่ถูกต้อง เข้าใจยัง
อืมเข้าใจละ
แล้วอย่าไปว่าเขาก็รับส่วยสินบาทค่าสินบนไม่ใช่นะ
อืม
และคนที่บอกว่าเฮ้ยคนที่จ่ายส่วยเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
อืม
นะอย่าไปว่าเขาเขาทำงานเขาไม่มี พี อาร์
อืม
วันนี้เห็นแล้วเนี่ย เห็นแล้วเจ้าของตลาดมายืนยันเองไม่เคยเก็บเงินเลยสักบาทเดียว
อืม
เห็นไหม เราก็เห็นภาพแล้วแล้วทุกหน่วยทุกทีมงานบูรณาการหมดเห็นไหมเฮ้ยตรงนี้ตมตรงนี้แรงงาน ทุกคนทำงานหมดแต่มันไม่มีคน พี อาร์ ให้พวกเขา
เป็นไปได้ไหมพี่ที่ว่าแรงงานพม่าหรือว่าแรงงานต่างด้าว เอ่อคนที่เหมือนกับว่าเราไม่เห็นกันอะ
อืม
พวกผิดกฎหมายเนี่ยอาจจะเป็นในแรงงานส่วนอื่นที่ไม่ใช่ค้าขาย
ใช่ส่วนมากก็เป็นพวกชั้นกรรมกรเนี่ยแหละที่รอขึ้นให้มันถูกกฎหมายรอประกาศเป็นมติครม.แต่เราถึงบอกว่าเรากำลังคัดค้านเรื่องนี้
อืม อืม อืม
การเอาเข้ามาอีกสองล้านแปดเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยผมมองว่ามันยังไม่เหมาะที่เราจะไปรับรองเขาโดยที่เขาไม่ผ่านต้นทาง
อืม
มันต้องมีสมุดเล่มเขียวมาก่อนก็คือ
อืม
ซี ไอ แล้วค่อยไปเป็น พี เจ อะไรก็ว่าไปนะ
อืม
ยังไงก็ต้องมีการกระบวนการตามกฎหมายเนี่ยไม่ต้องเอากลับไปบ้านเขาก่อน
อืม
ให้กลับเข้ามาในประเทศแต่ถูกต้องต้องมีที่มาและที่ไป
อืม
นะแต่ที่ อยู่ตรงเนี้ยที่หลบๆกันอยู่อ่ะจะหลบได้กี่วัน
อืม
แต่ถ้าเจ้าหน้าที่แม่งลงทุกวันจะเอาเงินที่ไหนกิน
อืม
ถ้าวันนี้ไม่อ่าวันนี้หลบพรุ่งนี้จะทำงานไหมทำแล้วถ้าพรุ่งนี้มาล่ะหลบอีกไหม
อืม
เอาเงินที่ไหนกินค่าใช้จ่ายทำไงมีทางเดียวไปแก้ให้ถูกต้องกลับไปทำให้ถูกต้อง นี่แนะนำนะแนะนำในกัลยาณมิตรประเทศชาติเราเดียวกันแต่มึงต้องมาแบบถูกต้อง
อืม อืม
นะ
ซึ่งจากการบุกครั้งนี้โดยส่วนตัวแล้วน่าจะมีการไหวตัวทันของแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายอย่างแน่นอน แต่ว่าเชื่อเถอะว่าไม่น่าจะรอดได้ เพราะถ้าหากว่าหนีเนี่ยจะต้องหนีตลอดชีวิตที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อ
စားဖြစ်တယ်ဆိုအာဘာဖြစ်တယ်ညာဖြစ်တယ်ဟုတ်လားအော်သူတို့လုံတဲ့ခီးရပါတော့ကကြာငါ့ကိုဒီစပတ်စောက်စောက်ဖတ်ကိုမလောက်တော့တာ။
อย่างที่ทราบกันดีว่าต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย จะมีนับร้อยเชื้อสายชาติพันธุ์ โดยเฉพาะชนกลุ่มน้อยในพม่าก็มีกันหลายกลุ่ม เช่นไทยใหญ่ มอญ กะเหรี่ยง ส่วนชาวพม่าก็แยกออกมาต่างหาก แต่สำหรับกลุ่มที่เรารู้จักกันในนาม RUK Bad Boy เหล่านี้พวกเขาก็ไม่ใช่ชาติพันธุ์พม่า แต่เป็นชาวกะเหรี่ยงซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อย และกำลังเปิดศึกปะทะกับชาวพม่าและคนไทย มักจะเหมารวมต่างด้าวทุกเผ่าพันธุ์ที่หนีมาจากพม่า ว่าพวกเขาคือพม่า แหล่งข่าวระบุว่าจากข้อมูลในประเทศไทย ปัจจุบันมีแรงงานพม่าเข้าอยู่ในประเทศไทย